ครับ เฮาแต่งค่าวมาได้ 7 วันแล้วนะครับ ได้มา 7 บาทนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ ก็คืออันนี้คือ 3 บาทแรกเนี่ยคือบทที่ 1 นะครับ 3 บาทที่ 2 เนี่ยคือบทที่ 2 นะครับ บทที่ 3 นี่มันจะมีอยู่แค่ ถ้าเฮาจะจบนะครับ ถ้าเฮาจะจบก็มีแค่ 2 บาทนะฮะ 2 บาทนะครับ เอาบาทจบ ฉันทลักษณ์บาทจบมาใส่เลยนะครับ แล้วเฮาก็แต่งต่อเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่จบนะครับ เฮาบ่จบเฮาก็แต่งต่อได้นะครับ ก็คือเอาฉันทลักษณ์นี่แหละครับ บาทก้อมเนี่ยครับ มาต่อนะครับ เสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วเราก็เอาฉันทลักษณ์บาทลง บาทสลักขึ้นมาต่อนะครับ แล้วก็เอาฉันทลักษณ์บาทลงมาต่อ มันก็จะได้แถม 3 บาทนะ 3 บาทก็หนึ่งบทนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาฉันทลักษณ์บาทจบมาใส่ มันก็ลงแล้ว ก็คือจบสมบูรณ์นะ เอี้ยนะครับ แต่ถ้าสมมุติเฮาบ่แต่ง สมมุติว่าเฮาจะแต่งต่อแล้วครับ สมมุติเฮาจะแต่งต่อนะครับ เฮาก็เอาฉันทลักษณ์เนี่ยตามบาทก้อมเนี่ยนะครับ อันนี้ลงแดงเห็นไหม เพราะนั้นจะต้องมีตรงนี้ก็แสง แหวง แสวง แข็ง แหนง อย่างพวกนี้นะครับ เอามาแต่งต่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของฮ่างก๋าย เฮาก็ว่าไปนะครับ ฮ่างก๋าย หัว มันต้องลงด้วยตรีนะครับ วรรคแรกนะครับ หัวอก หัวอกจะม้าง เห็นไหม จืดจ๋าง จืดจ๋างในแหนง อย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้ก็ได้ ต่อไปเรื่อยๆ ฮะ เอาไปได้แล้วก็เอา ต่อไป ต่อไปมันก็จะเป็น ต่อไปแถม 3 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะบาทลงอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เฮามาต่อละ เฮาจะเอาจบแล้ววันนี้นะครับ จะจบก็เอาฉันทลักษณ์บาทจบมาใส่เลยนะครับ อันนี้ฮะ มาแปะเลยนะ แปะท้ายเลยนะครับ จากตะก้ำออกเสียว และเหลียวลมปิดลามสีข้างผืนแดงนะฮะ ทีนี้เฮาก็เอาฉันทลักษณ์บาทจบมาแปะเลยนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ฉันทลักษณ์บาทจบอะนะ อันนี้มันจะรู้สึกว่าจะอยู่ในแบบค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทอะนะครับ วรรคแรกเนี่ยนะครับ ก็คือวรรคตี้ 1 เนี่ย ในค่าวสี่บทนั้นเปิ้นจะเป๋นสามกำนะครับ แต่ค่าวหงส์หินอาจจะมีสี่กำได้นะครับ แต่ก็อนุโลมนะครับ สามหรือสี่ เอาสามเป๋นหลักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา แล้วก็ไอ้ส่วนสัมผัสนะครับ เน้นนะครับ เน้นหื้อสัมผัสนะครับ วรรค 1 กับวรรค 2 เนี่ย เน้นหื้อสัมผัสตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสัมผัสนอกเนี่ย ก็คือ ระหว่างบาทเนี่ย มันมาลงตรงเพศนะครับ มาลงตรงวรรคตี้ 1 เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญแล้วนะ ต้องหื้อสัมผัสนะครับ เพราะว่ามันจะบ่สัมผัสอะครับ มันอัน มันเน้นนะครับ เน้นนะฮะ แล้วก็มันลงเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคสุดท้ายก็วรรคตี้ 3 เสียงตรีนะครับ อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะ เสียงตรีอนุโลมนะครับ แล้วก็ลงก่อนแหล่ในเหยต๋ามโบราณนะครับ แต่สมัยนี้อาจจะลงแบบใดก็ได้นะครับ ก็แล้ว สุดแล้วแต่นะครับ เฮามาแต่งต่อเลยนะครับ ตะก้ามออกเสียว และเหลียวลมปิ๊ด ลามสีข้างผืนแดง นอน นอนสะแกง สะแกง อย่าลืมนะครับ ผิดเสียงสามัญนะ ต้องใจ๊ตั๋วกะนะครับ อักษรสูง อักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำนะครับ เสียงสามัญ เสียงโทปกตินะครับ เสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ อักษรต่ำนะครับ ถ้าเสียงเอกนะครับ เสียงโทพิเศษ เสียงจัตวา ใจ๊ตั๋วกะ อักษรสูงนะครับ อย่าลืมนะครับ สะแกงนะครับ สะแกง นอนสะแกง นอนสะแกงดีกว่านะ นอนสะแกง นอนสะแกง ตั๋วนี้ใจ๊คอควายนะครับ ไปแตนตั๋วกะนะครับ ปริวรรตแบบตี้ 3 ครับ นอนสะแกง เฮาบ่ต้องไปฟัง ไปดูปริวรรตแบบสองนะ ได้ยินว่าแกงนะครับ เฮาใจ๊กอไก่เลยนะครับ อันนี้คือภาษาไทยนะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ กำนี้ต้องสัมผัสตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาลงโทพิเศษนะ นอนสะแกง แอ้งแม้ง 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 ถ้าแอ้งแม้ง มันตรีมันจะมาขัดตรงนี้นะครับ แอ้งแม้ง แอ้งแม้ง แอ้งแม้งหนอ แอ้งแม้งหนอข้า เอา นี่ แอ้งแม้ง ถูกละ ถูกละ แอ้ง แอ้ง แม้ง หนอ ข้า เอาเป๋นปริวรรตแบบตี้สามครับ แอ้ง แอ้ง แม้ง แอ้ง แอ้ง เสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษ ใส่จุดนะครับ แม้ง แม้ง โทพิเศษ หนอ ข้า ข้า โทพิเศษนะครับ แอ้งแม้งหนอข้า วรรคตี้สามนะครับ มีเสียงตรีอยู่นี่นะครับ บ่ บ่หัน บ่หันฟ้า หันตะวัน บ่หันฟ้าหันตะวัน บ่หันฟ้า หันตะวัน ตั๋วนี้อ่านตะได้นะครับ เพราะว่ามันเป๋นตั๋วตะนะครับ อ่านแบบล้านนานะครับ เรามาอ่านแบบไทยแล้วครับ บ่หันฟ้า หัน แบบอันนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะ สีแดงๆ นี่นะครับ อ่านว่าตะนะครับ นี่ก็เป๋นตะนี่เลยนะครับ ใส่ไม้จัตวาไว้ตะแล้วครับ ตะวัน ทีนี้ลงแล้วครับ โบราณเปิ้นลงก่อนแหล่นายเฮยนะครับ แต่สมัยใหม่นี่ก็อนุโลมหื้อครับ จะลงแบบไหนก็ได้นะครับ เอาหน่อนายเฮยก็แล้วกั๋นนะครับ หน่อนายเฮยนะครับ หน่อ นาย เฮย แบบสามนี้ให้บ่เปลี่ยนแล้วนะครับ หน่อ นาย เฮย ได้แล้วนะครับ ได้ละ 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 นอน สะแกง แอ่งแม่งหน่อข้า บ่หันฟ้า หันตะวันหน่อนายเฮย ลองเอามาต่อนะ เอามาต่อ บาทจบแล้วนะครับ ต่อเลยนะครับ นี่แหละครับ จบแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ บาทแรก บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 เห็นไหมครับ เฮาจะต้องดูออกนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นมันก็คืออย่างอี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่าว 3 บาทนะครับ ค่าว 3 บาทก็คือ บาทก้อมนะครับ บาทสลัดขึ้น บาทสลัดลง บาทก้อม บาทสลัดขึ้น บาทสลัดลง เห็นไหมครับ เสร็จแล้วมีหัวจั่ว หัวจั่วซองจดหมายนะครับ กำลงท้ายนะครับ มันก็คือลักษณะค่าวยาวนะครับ เมื่อเป๋นค่าวยาวแล้วมาเรียงวรรคใหม่แค่ เรียงบาทใหม่แค่นั้นเองนะครับ หื้อมันเป๋นบาทอย่างอี้นะครับ เห็นไหมครับ หื้อเรียงมาเป๋นอี้เฉยๆ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือลักษณะค่าวยาวนะฮะ จะยาวเต้าใดก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วตี้ประกวดกั๋นก็คือ 12 บทนะครับ แต่ลักษณะอย่างอี้มันมีแค่สามบท ก็อาจจะถือว่าเป๋นค่าวขนาดกลาง แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ลองมาจ๊อยดูนะครับ อากาศแผ่ผาน มันดูกายะ สุขภาพหื้อเข้าเก๋ณฑ์ดังหมาย แดดแผดฮ้อน ขย้อนใจ๋ก๋ายบ่สบาย เยือกหนาวเย็นไข้ ยุบยาบแวบบุ๋มตังปุ่มและไส้ ปั่นเครื่องน้อยสั่นโจ๊ะ กะลอกน้องเหย มาเกยเข่าโคะ ยันตี๋นโอ้งองแงง มาเถิงเก๊าแฮง นักแก่ปอแข็ง บ่มีแฮงลุกนั่งเจ้าเหย กัดหูดังก้างกางเอ้ยเอ้ย ใส่นัดมาเจยฟุดฟิด ตะกำออกเสียวละเหลียวลมปิด ลามสี่ข้างผืนแดง นอนสะแกงแอ่งแมงหน่อข้า บ่หันฟ้าหันตะวันหน่อนายเหย ครับ ก็เป๋นจะนี้แหละครับ